แกง ตำเอง เราตำพริกแกงเอง อันนี้เป็นสูตร หยาบหยาบ
ปลาพร้อมพร้อม
ครับพริกแกงล้น เต็มหม้อเลยพอแล้วหยาบหยาบ จุ่ม มันเสียไปขึ้นอยู่รถสัก
ไปครับ
นะเราเล่นไฟละ นี่แหละทำอย่างอื่นหยาบๆนะครับเนี่ยปรุงหยาบๆเลย ใส่ลงไป นี่ นะครับ ไปครับ สเต็ปต่อไป พริกนี่เขาบ่ให้บ่ต้องไปล้างครกนะครับเอาให้มันสีสันตอนตำเนื้อปลาให้มันมีสีติดไปนำ นี่ แม่งล้น ล้นเลย ปลานิลนะครับทีนี้ตกเอง มี
อืม
เปียดเปียดแม่ง
โคกกันหน่อยปวด
พวกไงมีอยู่บ่ใส่ น้ำใส่ ก้างก้างก้าง ไม่ต้องละเอียดมาก ให้มันพอหยำได้นี่เจ๋งๆเนาะให้มันมีแบบ ได้ยำน้ำ นะครับค่อยๆยั่วไป ยั่วลงไป ยั่วลงไป กดแรงๆเอา เปียกเปียก
โอ้กลาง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 
ไหน
นี่
คอยออกมา พวกกินก้างวะ ครับจังสมแล้วที่เลี้ยงแมว ว่าเอาก้างปลาไปแมวป่ะ
บ่มันจะตาย
ฮะแมวมากินก้างดิ
มันบาดเดี๋ยวมันอยู่แจ้งกล่องมัน
เอาแบบแมวหวัดคือจังกิน
มันบ่กินกามันกินเนื้อ
เดี๋ยว
ไปครับเอาลงหม้อครับ
เอาผู้ใดพาว่าแมวมากินก้าง
พูดอะไรวะ
เอาเห็นในการ์ตูนมันแบบเอารูปก้างเลยนะมันมีแมวอะไรเออไป เนื้อปลาจุกๆผู้ใดว่ากระดาษลังก็มาเบิ่งเอา นี่ น้ำยาข้าวปุ้นหมอนี่เป็นพันครับ ข้าวปุ้นไฮโซ นะ
น้ำยา200แต่ว่าเบียร์800
เบียร์หมด800
ที่ลืมมาดิ อ่า
บ่ ไม่ต้องเติมผงชูรสไม่ต้องเติม หยังขวดเดียวเอาอยู่เทลงเลยครับคันหม้อนี่พอประมาณ4 ลิตร ใส่ลงไปเลยปลาแดก ต้องปลาแดกไทยบ้านนะครับไทยบ้านเท่านั้นหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเด้อ ขวดละถูกๆครับ20 บาท นี่ใส่ไปเลยผมใส่ไปครึ่งขวดเลยนะโอเค
รอหม้อฟด
ทีนี้ ได้แล้ว
ตีนไก่
เดี๋ยวย้อย สโลว์ทำไม
เอามาตัก
เนี่ย ตีนไก่เฮาตุ๋นแล้วเอาน้ำซุปลงน้ำอีกนี่ น้ำเขาเรียกคอลลาเจนนี่ตีนไก่นี่ผมคิดว่ามันเป็นไขมันนะ
คอลลาเจน
ไม่ใช่นะไปดูใหม่นะ ผลงานวิจัย
ล้นล้น
อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะ อ๋อ
รอครับ
จริงๆมันเรียบร้อยหมดแล้วเหลือเอาเลือดใส่
อืม
เดี๋ยวเราเลือดใส่เลือดแป๊บเติมเลือดเติมเลือด เอาลงแห้งมาได้ได้โป่งใส่ได้ยุงเลยได้นี่ ถ้าคนไม่เป็นมวยมันก็จะกระเด็นนะครับ เห็นไหม
เครื่องนึงเนี่ย
เห็น ชิ้นเอาไปเลย ครับ ครับ โอเค
แล้วค่อยแบบตักไปตักเอา โอเค
เราจะคนแล้วนะ แต่มนุษย์
อ่า
แม่ยังคนแห้งอะไรเลย
เยี่ยม ร้อยครับ
กินทั้งตำบล
ไปแล้วครับพี่ โอ้